สวัสดีครับผมวันนี้เราอยู่กับเกม Racing Master นะครับ รู้สึกว่าเกมนี้จะเป็นเกมแข่งรถที่ภาพสวยและสมจริงที่สุดแล้วนะครับสำหรับเกมมือถือนะครับ เริ่มต้นมาก็จะให้เราสร้างตัวละครนะครับ มีทั้งตัวละครหญิงตัวละครชายนะครับ ส่วนของผมก็คือจะเลือกเป็นตัวละครหญิงตัวนี้นะครับ แล้วก็ใส่ชื่อคำว่า ก็ทำชื่อเล่นแบบชื่อปันๆหน่อยนะ ครับ
Team radio check.
เริ่มต้นมาเขาก็จะให้เราฝึกดิฟฝึกเล่น
You copy? Loud and clear. I'm Haley by
ฝึกเข้าโค้งนะครับ จะสอนเราเป็นเทคนิคเบื้องต้นนะครับ ก็ไม่ได้ยาก อะไรมากนะครับ
Tap and hold the throttle to accelerate.
ก็ทำตามเขา ที่เขาสอนนะครับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ ส่วนดิฟอะไรประมาณนี้ครับ ช่วงแรกๆก็ต้องทำตามที่เขาสอนนะครับ ก็เป็นการเปิดรถเปิดอะไรเป็นรถเริ่มต้นให้เรานะครับ ก็เหมือนกันทุกคน <laughs> ได้รถเหมือนกันหมดนะครับ แล้วก็จะมีการบังคับให้เล่นนะครับ ก็เล่นสักตาสองตานะครับ
Perfect cornering. Well done.
After the drift, accelerate out of the corner.
เข้าเป็นคนสุดท้ายนะครับ แต่ว่าได้ที่หนึ่งนะครับ <laughs> ได้ยังไงวะเนี่ย แล้วก็รอบแรกมันก็เจอบอทนั่นแหละครับ จากนั้นผมก็เก็บเพชรแล้วก็มาสุ่มรถนะครับ เพราะว่ารอบสุดท้ายนี่เราโดนแซงแบบทางตรงยังโดนแซงเลยนะครับ ก็เลยหารถแบบดีๆแรงๆสักคันหนึ่งนะครับ เอาไว้ใช้งาน ต่อไปนี้ผมขอสปีดคลิปสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อให้เวลามันไม่ยาวเกินไปนะครับ
Jack it up.
จังหวะนี้ผมพลาดนะครับ <laughs> ผมเผลอไปตั้งค่าเป็นเอียงโทรศัพท์นะครับ เป็นเอียงจอนะครับ เล่นไม่ค่อยถนัดเลย แล้วก็คือแบบไม่ไม่ไม่ไปกดที่การตั้งค่าเลยนะครับ แล้วก็ฝืนเล่นนะครับ <laughs> แล้วเล่นแบบเล่นอย่างยากเลยนะครับ จนไม่ไหวต้องไปปรับการตั้งค่านะครับ จริงๆกว่าผมจะได้เล่น Ford Mustang นี่ผมได้เล่นแบบพวก บี เอ็ม อย่างนั้นอยู่เรื่อยเลยนะครับ หาห้องที่ ที่ได้เล่น Ford Ford Mustang <laughs> ตัวนี้ไม่ไม่เจอเลยนะครับ คือแบบโอ้โหผมจริงๆผมเป็นคนชอบ Mustang มากเลยครับตัวนี้ แต่ว่าพอได้มาแล้วกว่าจะหาห้องเจอนี่โอ้โหเป็นสามเกมอะครับ เกมนี้น่าจะเกมที่สี่กว่าจะได้เล่นนะครับ
After starting the drift, keep the throttle on, don't slow down.
พอได้เล่นมา ปุ๊บก็พลาด อีก <laughs> สุด ยอดจริงๆ
At this pace, we'll overtake him soon.
คนที่เก่งๆแล้วมาเห็นผม ขับอย่างนี้
You're on the right track.
ก็
Keep it up.
ต้องเข้าใจด้วยนะครับ <laughs> ผมเพิ่งเล่นนะครับ ผมก็ได้แบบนี้แหละ ดิฟชนบ้าง ดิฟกินอันนี้บ้าง โอ้โห ตุดสะบัด เห็นเขาบอกว่าต้องเลี้ยงดิฟไม่ให้มันขึ้นสีแดง ให้อยู่ระหว่างสีเขียวกับสีเหลืองนะครับ แต่โอ้โห ผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างยากเหมือนกันนะครับ
After drifting, keep up the speed.
แล้วก็ต้องต้องฝึกไปเลยครับ ก็พยายามอยู่นะครับ ก็อันนี้มีก็สีแดงบ้าง สีเขียวบ้าง สีเหลืองบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับ บางโค้งนะครับ บางโค้งที่ขับมาไวผ่อนคันเร่ง ผมแตะเบรกไม่เป็นเลยนะครับ ก็คือต้องแตะเบรกให้ได้จังหวะด้วย โอ้โห พอไปดูวิธีการเล่นมาก็ยากๆหน่อย นี่ผมกินเส้น ผมขอใช้เวลาฝึกก่อนนะครับ แล้วก็ จะอัดเป็นวิดีโอแล้วก็ใส่เพลงให้เอานะครับ ขอรับชมให้สนุกนะครับ จัดไป
Last lap. Defeat our rival.
Step on the gas immediately after the drift.
ไหนๆก็เพชรก็เยอะแล้วนะครับ <laughs> ขอใช้เพชรสุ่มหารถดีๆอีกสักคันหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมได้การันตีนะครับ สามสิบ นะครับ ก็คือ เอ่อจะได้สีทองหนึ่งนะครับ สำหรับมือใหม่เนาะ ก็จะได้เป็นตัวนี้มานะครับ ก็คือ Mitsu Lancer นะครับ นี่คันนี้เลยครับ ก็เอามาอัพ เกรดนิดหน่อยครับ แล้วก็จะเอาไป test ดู
This pace will lead us to victory.
Get ready. Pull the handbrake as you near the reference point. After starting the drift, keep the throttle. Don't lose speed.
Push on, we're gonna overtake him. We've got this. Trust yourself.
The drift angle is too big. Adjust accordingly.
ส่วนอันนี้ผมไปทำภารกิจอะไรไม่รู้นะครับจำไม่ได้ได้ Lamborghini เช่ามาเจ็ดวันนะครับ แต่ว่ามันเป็นรถที่โคตรแรงเลยนะครับผมเล่นแล้วคือ แบบดิฟทีหนึ่งชนซ้ายชนขวานะครับ
You are speed royal. Unrivaled.
ดิฟทีหนึ่งขึ้นสีแดงปิดเลยนะครับ โอ้โหเป็น Lamborghini ที่ตูดสะบัดมากนะครับเวลาดิฟแต่ว่าทางตรงนี่แบบกินเรียบนะครับแบบโคตรแรงเลยนะครับ
Stay calm and control the drift angle.
You're the fastest. Unrivaled. Truly exhilarating performance.
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับก็ไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับอาจจะเป็นคลิป เอ็ม แอล บี บี นะครับ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ ยาฮู